สวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของลุงตาบค่ะ ลุงตาบเพิ่นฝันค่ะ เพิ่นนั่งรถไฟกลับบ้านเนาะค่ะ เพิ่นก็เลย ฝันในรถไฟค่ะ เพิ่นฝันว่ารัฐบาลมาแจกผลไม้ค่ะ เพิ่นให้แบมือออกมาเอา ผลไม้ที่เพิ่นแจกค่ะ คนนั่งอยู่ในรถแบกันเบิดสุคนค่ะ เรื่องราวความฝันของลุงตาบ เพิ่นสิให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมทางบ้านแนวใดกับไปเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของลุงตาบค่ะ
กราบสวัสดีค่ะพ่อตาบค่ะ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะ
ับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ่อตาบค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาหาพ่อตาบแล้วค่ะพ่อตาบเพิ่นก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพเนาะมา
ครับ
ก็เพิ่นก็กำลังกลับมาบ้านแล้วค่ะท่านผู้ชมก็มาพ้อเพิ่นพอดีค่ะก็ถามไถ่เรื่องความฝันว่าไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนี่ฝันดีบ่
แม่น
ค่ะก็ได้ความมาว่าคุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นฝันอยู่ค่ะท่านผู้ชมขี่รถไฟมาแล้วฝันบ่คุณพ่อ
เออ พ่อก็นั่งรถไฟกลับบ้านแล้วมื้อนั้น วันที่ยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกหรือหยังนี่ล่ะ นั่งรถไฟกลับบ้านมันก็สิ มันเลยโคราชมาแล้ว มันเลยครึ่งทางมาแล้วสิเข้าอุบลเราแล้ว บัดมันก็ครึ่งหลับครึ่งตื่น อันนำรถไฟมันก็นอนครึ่งหลับครึ่งตื่น เลาว่าสิมาหาเสียงให้พ่อก็นอนหลับอยู่ในในเบาะรถครึ่งหลับครึ่งตื่น เลาว่าปีใหม่ปีนี้ปีใหม่พ.ศ. อันห้าหกห้าเจ็ดอิหยังนี่เลาว่า เออ เขาสิแจกของขวัญเถาว่าซั้นพนักงานของเขา เขาเดินแจกของนำนำบนรถไฟแหม
อืม ค่ะ
เออ เดินแจกของนี่พ่อก็บ่เห็นดอกพ่อก็หันหลังใส่อย่างเดียว หันหลังมันเบาะรถไฟมันหันหลัง แต่ในหูได้ยิน
ในความฝันนั่นแม่นบ่
ครึ่งในในหูได้ยินเต็มๆแต่มืนตาบ่ขึ้นมันครึ่งหลับครึ่งตื่น
ค่ะ
ไอ้พนักงานน่ะเขาสิไปแจกของอิหยังเด้อน้อซั้นดอกแจกเงินแจกทองบ่พอคิดในใจอยู่
ค่ะ
เขาก็ว่าสวัสดีปีใหม่มีของขวัญปีใหม่ต้อนรับผู้โดยสารทุกคนยังจำได้อยู่
ค่ะ
เออสิมีของขวัญมาแจกรัฐบาลคนใหม่ แจกทั้งเงินทั้งของเถาว่าจั่งซั้นเดะ
ค่ะค่ะ
พนักงานเขาก็มีแต่หนุ่มๆสาวๆแต่งตัวมา อ้าว เขาจะไปแจกหยังกูน้อซั้นดอก
ค่ะ
บาดนี้เขาก็ถือมาเขาก็แจกทุกคนทุกเบาะเลยในเบาะรถไฟนั่นนำตู้นั่น
แจกเบิด
แจกให้เบิด แต่ก็แนมได้ครับคล้ายคลับคลานี่อ้าพอยื่นมือมาเขาว่า แจกทุกคนทุกเจ้ามันยื่นมือมามันก็เขาสิแจกเขาก็ว่าห้าบาทสิบบาทห้าบาทสิบบาทนะเขาบอกไปนั่น
ค่ะ
เออคนละห้าบาทสิบบาท คนละห้าสิบคนละห้าสิบคนละห้าสิบยังจำได้อยู่คำว่าห้าสิบนี่
ห้าสิบห้าบาทห้าสิบ
นี่ละห้าบาทห้าสิบห้าบาทห้าสิบบัดเขาก็ให้ยื่นมือออก เออ เขาสิแจกของขวัญปีใหม่
ให้ยื่นออกเบิดทุกคนบ่
เออยื่นมือออก ตามันก็แนมเห็นอยู่
ค่ะ
มันก็มีพวกขนมนมเนยผลไม้อิหยังต่างๆนะอันในความฝันนั่นอ้าวว่ารัฐบาลคนใหม่เพิ่นสิแจก คือบ่แจกเงินแต่ดอกเบิ่งในข่าวคือว่าสิแจกเงินคนละหมื่นมันคือมาแจกผลไม้จังซี่น้อวะ
เพิ่นมาแจก
แต่มื่นตาบ่ขึ้นได
ค่ะ
เพิ่นมาแจกของกินบ่
เพิ่นแจกผลไม้
เออ
อ๋อ
อันแนวมันนั่งรถมันก็ทึกคักทึกทึกทึกคึกคักคักอันรถไฟมันก็ครึ่งหลับครึ่งตื่น
ค่ะ
มันเลยโคราชมาแล้วมันก็สิเข้ายังเขตอุบลเรานี่ล่ะ
ค่ะ
ป้าหนาวก็หนาว เพิ่นสิแจกเงินคือคือว่าห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบแล้วว่าคนละห้าบาทสิบบาทคนละห้าสิบคนละห้าสิบแล้วว่าจังซี่นะก็ยื่นมือก็แล้วก็ให้เต็มมือทีล่ะ
อื
ค่ะ
ให้มันก็มีเงินแหน่มีขนมมีอิหยังนี่คือคล้ายๆของชำร่วยของปีใหม่จังซี่นะ
ม ค่ะ เต็มมือ
ค่ะ
สอง ข้าง
เต็มมือสองข้าง
อ๋อค่ะ
แต่ว่าตานี่มืนบ่ขึ้นดอกมันหักมันมันก็หูเมื่อยมันหักมืนบ่ขึ้นแต่มันเห็นลางๆอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ได้แทบทุกคนพุ่นเด้อันอันในตู้รถไฟน่ะผู้โดยสารนั่นบ้านนี่ก็ห้วยบ้านนี่ก็มามาฮอดเรือนก็เออบ้านนี่ก็มาฮอดเรือนก็มานอนอยู่ดอกก็ก็หลังหลังอีนิ้งมา
อืม ค่ะ
หลังจากขึ้นรถไฟมาบ่
เออเออมาฮอดเรือนก็มันฮอดเรือนมันก็แจ้งแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
บัดยามมื้อแลงก็อีนิ้งก็มาก็ก็ได้พบปะอีนิ้งไปคราวหนึ่งก็ว่าคืนที่สองอันนี้สิควบใส่กันน่ะ
ค่ะ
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 คืนที่สองนี่มันบ้านนี่ก็มีแต่เด็กน้อยสองคนเด็กน้อยมันปามันมันปาหำมาอันเด็กน้อยก็ดี
หน่อยซ้ำไหน
ค่ะ
หากบ่แม่นปลาโตดโอ้ก็เด็กน้อยก็รุ่นซ้ำกำลังย่างจีจ๋าจีจ๋า
โอ้จุจะจุจะ
อืม
ว่าไอ้บัดเจ้าใจเขาไปแบกมันจังได๋ล่ะมันก็สิปีใหม่มึงไปแก้มันให้กูได้แล้วว่าไอ้บัดนี่ก็ปลาโตดนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันจะฝันเกี่ยวแต่ปลาโตดกับพวกแม่แม่บักเมิด
แต่ว่าฝันฝันเกี่ยวนี่สิแม่นเลยเนาะ
กับผู้เฒ่า อันนี้คืนที่สองเออ
ค่ะ
มันพ่วงคืนที่สองหลังจากอีนี้เมื่อแล้ว
ค่ะ
อันไอ้บัดมึงเรามาบอกข่อยไปแก้มันเจ้าคือเอาเด็กน้อยแม่ข่อยเลี้ยงเลี้ยงนิดหน่อยมันไปแก้มันบ่ได้ได้ไอ้บัดเมียเจ้าให้ข่อยไปแก้มันมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
ค่ะ
เด็กน้อยมันปาหามันยางมาสองคนน่ะมันมากับผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็คือ
อืม
ได้โตดกับผู้เฒ่าแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
มันปาหามามันคือบ่นุ่งเสื้อนุ่งผ้าให้ลาแท้เด็กน้อยนี่ว่า
ค่ะ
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 มันบ่นุ่งดอกแล้วมันบ่หนาวแล้วว่า
ค่ะ
บาดนี้พอดีหูเมื่อบาดนี้
อืม
ว้ายว่าพอจะหูเมื่อบักผากบนยางมามันมันมาปลุกเลยหูเมื่อมากับเฮาบาดนี้ตัวนี้ฝันขอนี่แจ้งแล้ว
ค่ะ
บนยางมาใช้อ้ายอ้ายขอจะสูบแม่มันก็มาเคาะประตูบาดนี้เพิ่นเลยหูเมื่อโอ้ยกูจะไปแก้มันกูมาฝันเห็นปลาโตที่น้อ
ค่ะ แต่ว่าฝันเห็นป่าตูดนี่
ฝัน
เอ้ยตัวนี้ฝันแจ้ง
อ๋
สิสิสิแปล
แน่อยู่ได
อ
เป็นตัวใด
อ้าวเที่ยวก่อนเรามาให้มายังเว้าอยู่ว่าเราให้มาพาเผาเน่าเผาแห้งน่ะก็
เนาะ
ค่ะ
ยายนี่ยายเก่านี่ล่ะ
ค่ะแม่น ยายเก่า
ค่ะ
วัตถุนี้ก็ยายเก่าอีกเมียไอ้บัดอีกเอาอีกหน่อยมาให้เลี้ยง้
โอ ค่ะ
สองคนมันปลาหำมาถึงสองมันกำลังยางที่จะจากรุ่นรุ่นลูกอีผ้านี่ล่ะกำลังหัดยางนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คัน
เป็นเป็นผู้ชายเด้
อืม คัน คันฝันเห็นคนนี้ก็คือว่าเลขเข้า
เออมันก็ต่อจากอีหนูหนิงมานั่นล่ะขึ้นที่
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
สองนั่นล่ะ อ้าวกูสิไปแก้มันให้ไอ้บัดบัดนี้เจ้าคือเอาลูกมาให้ข่อยเลี้ยงว่าสิไปแก้มันให้เขาได้จังได๋ข้าเลี้ยงได้หน่อยแต่ว่า
เด็กน้อยนี่ผู้ใหญ่ส่ำใด
สองคนมันบ่ใหญ่แล้วมันผู้ชายสองคนได้เอามาน่ะ
ผู้ชายสองคน
อ๋อผู้ชายสอง
เออ
คน
คล้ายๆคือผีแฝกผีเผลอเลี้ยงสักอย่างนี่มันป่าหามันเห็นแตะคุยมันก็แลอยู่ห้วยคือบ่นุ่งผายมันแน่แล้ว
ค่ะ อืม
ปะโถดว่าบ่นุ่งดอกกูแล้วว่ามึงพาเร็วๆเร็วเอาอันนี้หน่อยไปเลี้ยงไว้แล้วว่าบ้านก็เลยหัวเมื่อบานนี่
บัดนี้ ค่ะ บัดนี้
เนี่ยคือพอพ่วงใส่สองคนนี่แหละสองอย่าง
บะบัดนี้พ่อได้เลี้ยงเด็กน้อยสองคนนี่ พ่อสิตีเป็นตัวใดคะ
ห้วยกันธรรมดาเนี่ยเด็กน้อยมันก็หนึ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เด็กน้อยมันก็น้ำหนึ่งอยู่แล้วผู้เฒ่าก็เก่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็พอคือเราเอ๊ะก็ไปแน่เนี่ยมันก็สิบเก่าตัวเก่าอีกแล้ว วบ่นเอ้ยบ่นมาบางครั้งก่อนจะเมื่อบางคนยางมาขอประตูมันตีหาแล้วมันจะเข้าตีหาแล้วบางวันนี่สิพยายามบ่วงก็พยายเทน
อืม อืม
มันเลยไปขอประตูมันสิสูบยาเรื่องของเมื่อแต่ว่ากับพันกับแจ้งอยู่ชัดเจนอยู่
ก็เลยรู้เมื่อ ค่ะ
ครับที่ว่ากำมือให้รถไฟมันว่าห้าสิบห้าสิบห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าสิบห้าสิบห้าบาทสิบบาท
โอ้เพิ่นมาขายของบ่
พนักงานเพิ่นเดิน อืมเพิ่นเพิ่นเดินเดินคือคือยางขายของแต่เขาเป็นก็เดินแจกอย่างเดียว
ค่ะบัดนี้
อืม
เออพนักงานของรัฐบาล
ตัวเลขเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ตัวเลขที่ขี่รถไฟนั่นพ่อสิตีตัวใด พ่อสิเอาตัวใด
พ่อกตีหาศูนย์แล้วหนู
อืม
พอมือพอสองข้างพ่อได้กำเอาของเขามาแจกแหมแจกของขวัญปีใหม่
ค่ะ
ห้าบาทห้าสิบ
เพิ่นว่าห้าบาทห้าสิบแจกคนละห้าบาทห้าบาทห้าสิบแล้วก็เออแล้วก็ห้าสิบก็มีแล้วบอก
ห้าห้าศูนย์บ่ ห้าห้าศูนย์บ่พ่อ
พวกผู้ชายมีแต่ว่าห้าสิบห้าสิบผู้หญิงมันมีแต่ผู้หญิงผู้ชายที่พนักงานของเขา
อืม
เออของลูกน้องอ่าพนักงานของเศรษฐารัฐบาลคนใหม่
อืม
เดินแจกของขวัญ
ในความฝันเนาะ
ค่ะ
เออจ้ามื่นตาบ่เคยจังเห็นอยู่
ค่ะ
ห้าศูนย์จั่งซี้บ่คะพ่อ
ห้าศูนย์แล้วหนู
ห้าห้าศูนย์บ่
ห้าห้าศูนย์ก็เป็นไปได้แต่สามตัวห้าห้าศูนย์ถ้าเป็นสองตัวก็หาศูนย์ศูนย์พ่อได้กำเต็มมือเด้
โอ้ ได้ของ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าหากจักคือเงินในกับปันนี่คือเหรียญหาเหรียญสิบก็คือของสำรวยกับปันนี้
เต็มเต็มมือ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เอออันของที่เขามาแจกของขวัญนั่นแหละ
ค่ะ
บัดนี้ความฝัน
นี่คือกอกแหลกวันซา
ความฝันต่อรุ่นเดะค่ะพ่อ
ตัวรุ่นนี่ก็ไม่ย่ายตัวนี่แล้วผู้เก่าที่เอาอันเด็กหน่อยมาให้เลี้ยง
อืม
สองคน
ค่ะ
ค่ะ ถ้าตีตีตัวใดพ่อ
เอ้าเด็กหน่อยก็นึงเนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
หากพี่จำบ่ใส่เสื้อผ้ามันป้าหำเห็นตะคุยมันก็แลว่ามันว้ายไม่ใช่โตจะคือเฮ็ดบาปนิดหน่อยจะคือปะใส่เสื้อมันไงบ่ต้องใส่มันก็ไปเลี้ยงแล้วว่าสองคนเลี้ยงจะได้ข่อยสิไปแก้มันให้วัดว่า
ค่ะ
รอบอกข่อยนี่ว่า
หนึ่ง
ค่ะ
มันบ่
หยังคุณพ่อ
ห่วยหนึ่งกับหนึ่งเก่าเลยหนู
อืม
เอาผู้เฒ่าก็เก่าเนาะ
ค่ะ
เด็กน้อยสองบ่
ก็ย้ายเก่านี่ก็เก่ามาสองเที่ยวแล้ว
เด็กน้อยก็ สอง คน
เออนี่ก็สองคน
ค่ะ
พิษแต่ว่ามันเป็นคนเดียวมาสองคนมันคล้ายๆผีแฝดมันมันมาเหมือนกัน
หนึ่งเก้าสองซี้บ่พ่อ
หรือว่าถ้าเป็นสามตัวบนก็อ่าสองเก้าหนึ่งสองเก้าหนึ่งพอคิดมากทั้งทีนะ
โอ
สอง้สองเก้าหนึ่ง
สองเก้าหนึ่ง
เออพอเด็กหน่อยมาสองคนแหมแต่บัดเด็กหน่อยมันก็หนึ่งเนาะ
ค่ะ
เออแล้วผู้เฒ่ากับผู้เฒ่าก็ย้ายเข้าพอฝันเห็นทั้งอื่นนะอันผู้เฒ่ากับฝันเห็นทั้งส่วนเจ้าของบ้านเจ้าของ
ค่ะ แต่ว่าคุณยายผู้นี้ฝันเกี่ยวนี่มักสิเข้าเนาะเลข
มักสิเขาเห็นบ่ข้าวก่อนก็ยัง
ค่ะ
แม่น
ฝันว่าเอาบักพร้าวมาให้เนาะ
เออเออเออนั่นล่ะเออ
ค่ะ
ก็เลยมาโทรมาบอกให้ฟังมันก็สื่อว่าจะโทรบอกกี่คำกับบ่เบอร์ยังบอกสู่กันฟังอยู่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่เรื่องฝันกับมักแต่แม่อีไม้เอ้ยยายโตดเอ้ยแม่บัดเอ้ยบ่ฝันไปทางอื่นไหน
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ป้วนเปลี่ยนแต่ผู้เฒ่าสองคนนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเด็กหน่อยมันมาสองคนเรามาให้นั่น
สองเก้าหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
เออพอคิดว่าสองเก่านึงแล้ว
แต่ว่า หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันอยู่เลยเนาะ
เนี่ย เออก็เป็นตัวเดียวอยู่
ปินเอา
เออหรือที่หนึ่งเก้าหกก็ได้เพราะว่าหกเลขหกเลขเก่ามันก็อยู่กับหัวกับหางมันก็เป็นเลขตัวเดียวกันเออ
ค่ะค่ะ
ก็มีเซตคือกันนะ
ค่ะกันไว้เนาะ
เออกันไว้มันก็บ่หลายหลุมดอกคาดว่า
ค่ะ
นี่แล้วก็พอก็ได้มาซ้ำนี่นะสำหรับงวดนี้
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อตาบหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขให้กับท่านผู้ชมของเราค่ะ ก็ขอให้คุณพ่อกับท่านผู้ชมของเรานี่โชคโชคมั่นหมานนำกันค่ะ ขอบคุณค่
ค่ะ
ครับข
ะ
ขอบคุณค่ะ
อบคุณคร
ขอับคุณค่ะ
บขอบคุณครั บ
มาสรุปตัวเลขของลุงตาบเนาะค่ะ เลขของลุงตาบเพิ่นเปห้าห้าศูนย์ค่ะ เพิ่นนอนหลับกลับบ้านมาในรถไฟค่ะ เพิ่นฝันว่ารัฐบาลแจกผลหมากรากไม้ค่ะ ให้แบมือเอาค่ะ ห้าห้าศูนย์ สองเก้าหนึ่งค่ะ เลขของเพิ่นเนาะค่ะ สองเก้าหนึ่งห้าห้าศูนย์ค่ะ สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกหกอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำเนเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่โศกโศกหมันหมานลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของลุงตาบหรือว่าพ่อตาบเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ